ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกเราว่าอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ ได้ไพ่ราชินีถือดาบนะ ใบที่2ของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่3ดาบนะคะ ใบที่3ของคุณนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณแล้วนะ ก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเอง กำลัง เสียใจนะคะ เสียดาย รู้สึก ไม่ชอบใจ ไม่พอใจกับเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ รู้สึกว่าทำไมตัวเองต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าทำไมตัวเองต้องเสียใจซ้ำๆนะคะ ย้ำๆกับเรื่องราวเดิมๆแบบนี้ด้วย ตอนนี้คุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะตัด อยากจะปลดปล่อยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ออกไปจากใจ แต่นะคะ ตัวของคุณเองนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณนะคะจะสามารถที่จะตัดและปล่อยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ออกไปได้สำเร็จไหม แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเรียกว่าหักดิบเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วคุณเองค่ะ เป็นคนที่ขี้ใจอ่อน แม้ว่าบางครั้งนะคะ คุณจะเป็นคนที่นิ่งๆก็ตามนะคะ แต่พอเวลามีใครเข้ามานะคะ ทำตัวน่าสงสารนะคะ ตัวของคุณเองนะ ก็อยู่ในจุดที่เหมือนกับว่าคุณก็พร้อมที่จะช่วยนะคะ แต่ทีนี้ยิ่งช่วยก็ยิ่งทำลายตัวเอง ก็กลายเป็นไปว่าพอคุณรู้ตัวแล้ว คุณก็จะดึงตัวเองออกมานะคะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ เพราะว่าพลังงานใบนี้เป็นพลังงานที่รู้สึกเหมือนกับว่าคุณเจอกับคนที่เขาไม่จริงใจ เจอคนที่เขาเข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์นะคะ เรียกว่าใช้ความใจดีของคุณนะเป็นเครื่องมือในการเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณ พอคุณรู้แล้วน่ะ ก็อย่างที่บีบอกไปแล้วว่าคุณเองก็พยายามที่จะตัดแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะ แล้วเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะว่าใครนะคะกำลังจะติดต่อมาหาคุณนะ 5ถ้วยนะคะ 8เหรียญ เป็นคนที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วค่ะ เป็นคนที่มีการบล็อกกันไปนะคะ เป็นคนที่มีการบล็อกกันไป เป็นคนที่มีการทำให้เสียอกเสียใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนผิวขาวเหลือง จริงๆก็แอบมีผิวสองสีนะคะ ผิวดำแดงก็แล้วกันเพราะว่าผิวมันขึ้นมาเป็นผิวดำแดงค่อนไปทางคล้ำนะคะ แล้วก็มีผิวขาวเหลืองออกมาตรงนี้นะคะ คนคนนี้นะคะก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่เคยทำให้การเสียอกเสียใจนะคะ เป็นคนที่เคยมีการบล็อก มีการห่าง มีการนิ่งนะคะ มีการเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปในช่วงระยะเวลาประมาณสัก 3 ถึง 9 เดือนที่ผ่านมานะคะ ระยะเวลาประมาณนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าก่อนที่จะมีการห่างหาย ก่อนที่จะมีการแยกกันไปนะคะ ก็มีความเสียใจกันซ้ำๆจริงๆนะคะ อาจจะเป็นเขาทำให้คุณเสียใจนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณทำให้เขาเสียใจก็ได้ พลังงานตรงนี้นะคะ มันสามารถสลับกันได้ แต่นะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คนคนนี้นะคะ ก่อนที่จะมีการเงียบหายไปการติดต่อสื่อสารก็คือมามาหายหายนะคะ ติดติดดับดับ on on off off ตลอดเวลานะคะ จนกลายเป็นไปว่าคุณก็ไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วเนี่ย เขาจะยังไงกับคุณนะคะ สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะนิ่ง เขาเองก็เลือกที่จะนิ่ง เราปล่อยให้ทุกๆอย่างนะคะ มันเงียบหายไป ตอนนี้นะคะ คนคนนี้กำลังจะมีการติดต่อเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งระยะเวลาของการติดต่อนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5 วัน 5 สัปดาห์นะคะ ระยะเวลาประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างเลยนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าการที่เขาติดต่อมาหาคุณนะคะ หน้าไพ่ตรงนี้บีมองว่าคนที่ติดต่อมาเรื่องของความรักนะ เพราะไพ่เรื่องราวของอารมณ์นะคะ ไพ่เรื่องราวของคนที่เคยทำให้กันเสียใจอะค่ะ มันค่อนข้างเด่นนะคะ แต่ถามว่ามันจะเป็นเรื่องของการงานได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าการงานก็ไม่ค่อยเด่นความรักเด่นมากกว่าจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ การที่เขาติดต่อมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองรู้สึกว่า เขานะคะอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันเกิดความชัดเจนนะคะ เขานะอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันถูกต้องมากขึ้น ก็เรียกว่าช่วงเวลาที่เงียบกันไป ช่วงเวลาที่มีการบล็อกกันไป มีการห่างกันไป เขาเองได้ พิจารณาวิเคราะห์นะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วตัวของเขาเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า เขานะคะยังต้องการความสุขจากความสัมพันธ์นี้ เขายังต้องการที่จะทำให้คุณเองมีรอยยิ้มจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กลายเป็นไปว่าเขานั้นจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวบีถามเพิ่มให้นะคะในเรื่องของการงานก็แล้วกันนะว่าคุณจะได้รับการติดต่อเรื่องของการงานบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ชายผิวขาวก็แล้วกันนะคะ ถ้าเรื่องของการงานนะ เป็นผู้ชายผิวขาวเหลืองนะคะ อายุมากกว่าคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คนที่จะติดต่อมาอายุไล่เลี่ยกันกับคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานถ้าติดต่อมานะคะ ก็จะเป็นการติดต่อมาจากคนผิวขาวเหลืองนะคะ ที่มีอายุมากกว่าคุณ แต่มากในที่นี้คือไม่เกิน 5 ปีนะคะ เขาก็จะติดต่อมาเพราะว่าคุณนั้นได้งานใหม่นะคะ เพราะว่าไพ่6เหรียญขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็มีไพ่3เหรียญนะคะที่ออกมาตรงนี้นะคะ มันก็ชัดเจนว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการงานติดต่อมานะคะ ก็จะเป็นการติดต่อมาเพราะว่าตัวของคุณเองนั้นได้ผ่านการพิจารณานะคะ แล้วได้มีการเริ่มต้นงานใหม่อันนี้คือส่วนที่มีเปิดเพิ่มให้ว่าถ้าเป็นการงานจะมีไหมนะคะ เรื่องของการเงินก็แล้วกันดูซิว่าจะมีใครติดต่อมาหรือเปล่าเรื่องของการเงินนะคะ ดูให้ครบเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค การเงินยังไม่มีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินข่าวดีการเงินนั้นยังไม่มีติดต่อเข้ามานะคะ แต่ที่แบบเด่นออกมาจากตรงนี้เลยนะคะ ก็เน้นเป็นเรื่องราวของความรัก การงานก็มีโผล่ขึ้นมาตรงนี้จากที่บีเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ การติดต่อการงานอาจจะมาในระยะเวลา 3 วัน 6 วัน 3 สัปดาห์ 6 สัปดาห์นะคะ ระยะเวลาประมาณนี้ แต่ว่าการเงินยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรเนาะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติม เดี๋ยวก่อนนะคะ มีเปิดเพิ่มให้ว่าแล้วการติดต่อที่มาในเรื่องของความรักตรงนี้ค่ะ เมื่อเขาติดต่อมาแล้วความรักจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อเขาติดต่อมาแล้วความรักจะเป็นยังไงนะ โอเค เมื่อมีการติดต่อมาแล้วนะคะ ความรักก็ดูเหมือนกับว่านะคะ คุณและเขานะคะ ก็จะได้มีการกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กันจริงๆล่ะค่ะ เพราะตัวของเขาเองนะคะ ยังไงก็ตามเขาจะหาวิธีที่จะเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วบีก็รู้สึกว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะใจอ่อนให้กับเขาด้วย เพราะไพ่มันคือการผูกพันกันนะคะ การตัดกันไม่ขาด เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหนก็ตาม แต่บีรู้สึกว่าเขาจะมาแบบสามารถเอาชนะใจคุณได้จริงๆค่ะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่ 30 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 13 นะ คนที่เกิดวันที่ 16 นะคะ ราศีเมถุนหรือคนที่เกิดวันที่ 3 ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์นะคะ บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรือตัวเลขอะไรก็ตามนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนที่จะติดต่อมาหาคุณนะ คนที่จะติดต่อมาหาคุณราศีที่เจาะจงของเขาคือราศีมังกรนะคะ แต่ถ้านอกนั้นน่ะไม่มีนะ ธาตุก็มาครบทั้ง4ธาตุนะคะ แต่เด่นที่คนราศีมังกรนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องเลข 80 นะ เลข 56 นะคะ เลข 16 ค่ะ เลข 21 นะคะ แล้วก็เลข 31 ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ